ครับนี่ครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาดักเม่นนะครับมาดูการดักเม่นครับ ด้วยดักกับดักหมูป่านะครับ ใหม่ๆนะครับ เพิ่งแกะกล่องมาเมื่อกี้ครับ มาดูวิธีการขึ้นนะครับ เราจะขึ้น ตัวสลิงไว้ก่อนนะครับ เพราะข้างในมันมีต้นไม้ใหญ่นะครับ มันจะขึ้นสลิงยาก เราจะหาต้นไม้ต้นใหญ่ เพื่อล้างไว้ขึ้นสลิงก่อนนะครับ หาต้นไม้ใหญ่ของมาก่อนนะครับ เพื่อที่จะข้างในเราไม่ต้องหา ที่ค้ำดึงให้ยากนะครับ เราจะใช้ท่อนไม้นี้ เป็น เป็นท่อนที่ ไว้ล้างสลิงนะครับ ให้มันลากลากไปนะครับ ครับ นี่เราก็ ขึ้นคนเดียวก็ได้นะครับ แต่ ใหม่ๆอย่างนี้มันจะขึ้นยากหน่อยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ล็อกครับ เสร็จแล้วเราก็จะเอาตัวนี้ล็อกไว้ครับ อ่าโอเคครับ ล็อกเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้ต้อง ควรระวังนะเวลาถ้าใส่ใส่บ่วงเสร็จแล้วเราต้องปลดล็อกตรงนี้นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวบ่วงไม่ลั่นนะครับ บ่วงมันจะไม่ลั่น โอเค ได้อย่างนี้แล้วแล้วก็ ปลดครับ ปลดสลิงออกครับ นี่ครับ ลองหายนะครับลองหาย โอเคครับ ไปกันต่อครับไปดูที่ตัวใส่นะครับ หมาย นี่ครับ จะไปดูหมายนะครับ หมายใส่ ใส่เม่นนะครับ ผมเคยมาใส่ไว้แล้วหลังนึงนะครับ แต่ทีนี้ อ่า มันยังมีที่ใส่อีกนะครับ ต้องเอามาใส่ที่สองซ้ำซ้ำที่สองนะครับ นี่ครับสังเกตดูร่องรอย ร่องรอยการการกินของเม่นนะครับอาจจะกินหญ้า กินยอดหญ้าไอ้เล็ก นี่ครับ บ่วงครับ บ่วงสลิงครับ อันนี้อันหนึ่งครับ เนี่ยดูร่องรอย ร่องรอยการกินของแม่น้ำจะกิน กินต้นต้นหวายนะครับ แต่เราจะใส่ข้างหน้านะครับ ดึงก่อนดึงก่อนดึงก่อน ดึงก่อนดึงก่อนดึงก่อน ทีมดึงก่อน ร่องรอยครับนี่คือร่องรอยครับ นี่นะเป็นพื้นที่ที่เขาอยู่ สังเกตดูครับสังเกตดูอ่า ร่องรอยการกินของเขานะครับ นี่ครับ ทางเขาเดินมาเดินมานี่ครับ ไปเดินมานี่ นี่ครับทางที่เราจะใส่ครับ หนึ่งจุดนะครับ นี่ครับร่องรอยการกิน การกินต้นต้นหวายครับ ข้างในครับที่เราจะใส่ จุดบริเวณนี้ครับที่เราจะใส่ เป็นช่องแคบ เป็นที่ได้
อืม
นี่ครับ เมื่อกี้เราได้ไปขึ้นบ่วงมาเรียบร้อยนะครับหาต้นไม้ อ่า ต้นไม้ต้นใหญ่ขึ้นบ่วงไว้นะครับ ขึ้นบ่วงเสร็จแล้ว ต่อไปแล้วก็ นำแป้นเหยียบ ไปวัดเพื่อที่จะขุดหลุมครับ เพื่อที่จะขุดหลุม ใส่ง่ายครับใส่ใส่ไม่ยากครับ ใส่ง่าย
โอ้ น้ำต่ำ ไหว
ดูครับ กินต้นหวายอยู่ครับ เนี่ยทางทางทำเดินครับ ดูร่องรอยการเดินของมันครับ มาดูครับ เส้นทางที่มันเดินนะครับ เราจะวางกับดักตรงนี้นะครับ เอาไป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  เป็นมาวัดวัดพื้นที่นะครับว่า ความกว้างขนาดไหน ไม่อยากตัดหญ้ามากนะครับมันจะตื่น ใส่ค่อนข้างยากนะครับน้ำเยอะ ตัดออกไป เอาละเดี๋ยว เรามาเทียบดูนะครับ เทียบว่าพอดีไหม แต่ว่าเหยียบแล้วมันลั่นนะครับ หน่อยนึง ครับ โอเค ได้อย่างนี้นะ ครับ เสร็จแล้วเราจะมาขึ้นกับดักนะครับ ขึ้นกับดัก เอาแป้นทางลายขึ้นนะครับ มากครับ โอเคครับ ก่อนที่เราจะใส่เรา เอาลึกๆก่อนนะครับกันกันเผื่อเผื่อมันลั่นครับ ครับเสร็จแล้ว ใส่ครับ จะมีร่องร่องให้ใส่สลิงนะครับ เป็นร่อง รูดสลิงมานะครับ จับไว้ครับ จับไว้ รูดนี้ขึ้นมาครับ ได้ครับได้ อันล็อกไว้ครับ เอาให้แน่นนะครับเผื่อมันจะหลุดเดี๋ยวมันจะหลุดครับ เคยมี รอบหนึ่งใส่แล้วมันหลุดครับไม่ได้เอาครีมขันครับ เอาครีมหน่อย การันตีครับบ่วงนี้ครับ แน่นอนครับ
ได้ตัว
ได้ตัว ฝังดินไว้สองถึงสามเดือนครับก็ยังทำงานได้ครับ ทำงานปกปกติดีครับ อ่าเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวจะกับดักไปวางนะครับ แต่อย่าลืมครับปลดล็อกตัวนี้ด้วย เดี๋ยวขอครีม นะครับ ปลดให้เรียบร้อยนะครับ หน้าออก เดี๋ยว เสร็จแล้ว นี่ก่อน ไป ไม้เนี่ยไม้วางนะครับ ให้เป็นให้มันลาดไปนะครับ นี่นะครับ ลักษณะนี้ แต่ว่า ก่อนที่จะใส่เราต้อง จับบ่วงก่อนครับ ให้มันรัดง่ายๆครับ อืม ระวังลั่นนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ทำการวางครับ เอาดินมาพางครับ ดินมาพางไว้นะครับ นี้จะใช้เป็นใบไม้นะครับ ติดตรงแป้นนะครับ พางแป้นไว้ นี่เป็นการชัดมากสุดครับ ครับเสร็จแล้ว เราก็ มาพันใส่กับ ต้นไม้นี้ครับ ครับนี่นะครับ เรียบร้อยนะครับ เราได้ทำการใส่เบอร์เรียบร้อยแล้วครับ ส่วนสลิงจะพันไว้ต้นไม้ต้นนี้นะครับ ท่อนนี้นะครับ เอาขวางไว้ให้มันเดินเหยียบนะครับ